ถ้าหากคุณเป็นผู้เข้าอบรมแบบ Remote Classroom แล้วล่ะก็ หลังจากที่คุณลงทะเบียนกับสถาบันฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงวันอบรม ให้คุณทำการเช็คอินโดยกดที่ปุ่มเช็คอิน Out หน้า Digital Passport ได้เลย ส่วนวิธีการเช็คอินเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณใช้งานด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณอบรมผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตที่มีกล้องหน้า ให้คุณถ่ายภาพหน้าจอการอบรมที่มีรูปคุณอยู่ด้วย ตามตัวอย่างนี้ จากนั้นก็กดปุ่มถ่ายภาพ แต่เพื่อให้สถาบันฝึกอบรมเห็นภาพคุณชัดเจน และไม่ต้องติดต่อมาหาคุณระหว่างที่อบรมอยู่ ผมขอแนะนำอีกวิธีดีกว่าครับ นั่นก็คือให้คุณถ่ายรูปเซลฟี่กับหน้าจออบรมตามภาพตัวอย่างนี้ได้เลย อย่าลืมเช็คเอาท์ให้เรียบร้อยภายใน 1 ชั่วโมง นับจากเวลาเช็คเอาท์ที่ทางสถาบันได้แจ้งไว้ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมาก ห้ามลืมจริง ๆ ครับ สามารถดาวน์โหลด Prof Link Application ได้ทาง App Store หรือ Play Store นะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ที่สำคัญครับ Prof Link Application แอปดีๆ เพื่อนซี้ผู้ถือใบอนุญาตไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ